วันนี้เราจะพาทุกคนไปร้านซักอบกันนะคะ ออกจากราชภัฏอุดรธานีแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปกันเลย ก่อนจะถึงร้านซักอบเราก็จะผ่านร้านหมูกระทะนะคะ ไปกันต่อ มาถึงร้านกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการใช้งานของร้านซักผ้านะคะ นี่ก็จะเป็นราคาการอบผ้าแล้วก็วิธีการใช้งานของเครื่องอบผ้านะคะ แล้วนี่คือเครื่องแลกเหรียญค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้เตรียมผงซักผ้าหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมา ก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านซักผ้าได้เลยนะคะ มาดูการทำงานของเครื่องอบผ้ากันค่ะ ดูสิคะ เจ๋งสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ขี้เกียจซักเองหรือว่าไม่มีเวลาว่าง ก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ ในยุคสมัยนี้เรามีเครื่องซักผ้าอัตโนมัติอำนวยความสะดวกให้เราไม่ต้องไปนั่งหลังขดหลังแข็งซักผ้าอีกต่อไปค่ะ มาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ วิวดีสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ